เมียขี้เหนียว
<laughs> เมียขี้เหนียว
หมู นิดหน่อย
หมูนิดหน่อย หมูนิดหน่อยเมียขี้เหนียวแหม เมียขี้เหนียว เมียขี้เหนียว แป๊บนึง สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆเย็นนี้พี่เมินจะกินเฟรนช์ฟรายนะคะ เฟรนช์ฟรายกับไข่ ไข่ดาว ตั้งเยอะเลยนี่ ห้าหัวโอ้โห ยายจะกิน ยายจะกินข้าวต้มปลา ยังไม่ร้อนเดี๋ยวรอร้อนนิดนึง เฟรนช์ฟรายก็ง่ายๆเอามัน สดๆมาปอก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 หั่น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  ง่ายๆสไตล์ยายต๊ะ อู้เยอะแท้ ทอดอันนี้คิดอยากกินไข่เต่าอีกแล้ว ไข่เต่าก็ทอดยังไม่หมดเด้ออยู่ในตู้อยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวค่อยทอดกินตอนดึกๆอู้เยอะมากเลยนะเนี่ย ห้าหัว ห้าหัวหรือสี่หัวไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ไม่ต้องคนบ่อยนะคะนานๆคนที นะคะ ถ้ามันกรอบแล้วก็คนบ่อยๆได้นะคะ เนี่ยจะทอดไข่ดาว เดี๋ยวจะเอาหมูสามชั้นใส่ไปด้วยหน่อยนึงมันมันต้มน้ำไปทำข้าวต้ม ข้าวต้มปลา กินเอง นะคะเดี๋ยวจะตีไข่ลงไปตอกไข่ลงไปสองฟอง นี่นะคะกินกับวันนี้น้ำชานะคะ ชาเนี่ย สาระแหน่เก็บมากินว่าจะทำลาบปลาไม่ได้ทำก็ทำเป็นชา ฝรั่งชอบกินเนาะ ชาสาระแหน่ เดี๋ยวจะตอกไข่ลงไปสองฟอง โอ้ยอร่อยอ่ะเพื่อนๆอยากกินหมูกระทะแล้วอ่ะ หมักไว้กินหมูกระทะได้นี่ นุ่มดีจังเลย ว้ายอร่อย ไปจัดเสิร์ฟให้แฟนยายก่อน เดี๋ยวเราค่อยทำข้าวต้มกันอันนี้ก็อร่อยกินกับน้ำจิ้มไก่นะคะ จะหมดละ อืม อร่อย อันนี้ก็อร่อย อืมสดสดร้อนร้อนๆสุดยอด นี่นะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไป ปลาเราลวกแล้ว ข้าวต้มปลา ง่ายๆ เสร็จเรียบร้อย ชอบน้ำเยอะน้ำน้อยก็เรื่องของคุณนะคะ ใส่ขิงลงไป ใส่พริกซอย ใส่ขึ้นช่าย ก็ได้แล้ว เติมน้ำตาลนิดนึง น้ำส้มสายชูนิดนึง น้ำปลานิดนึง เสร็จ หอม ข้าวต้มปลารอบดึก ว้าว ว้าว น่ากินไหมเพื่อนๆ อื้อหือ ไป กินกัน กินข้าวกับผู้ชายนะคะวันนี้ ไหมว่ามันขาดอะไร นี่ ลืมไป ลืมไป ว้าย เพื่อนเอ้ย ว่ามันขาดอะไร ขาดอะไร ยายยังไม่เสร็จเลย หมดไปแล้ว เขาบอกว่า เออหิว ดูดิ
เมีย
ตักเอาน้ำมา
เมียขี้เหนียว
เมียกินเนี่ย
หมู นิดหน่อย
หมูนิดหน่อย หมูนิดหน่อย เมียขี้เหนียวแหม ข้าวเรเดนวิดคามารา เมียขี้เหนียว เมียขี้เหนียว แป๊บนึง เมียขี้เหนียวว่ะให้หมูเขาให้หมูเขานิดหน่อย เมียขี้เหนียว หมูนิดหน่อย อิ่ม not อิ่ม อืม แอบถ่ายแอบถ่าย อิ่มแล้วเพื่อนๆแฟนยายไม่เหลือเลย เหลือแต่ใบสะระแหน่ส่วนยาย ไม่หมด เนาะ